สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Summerhouse นะครับ เป็นเกมอะไรนั้นไปดูกันเลย นิวบ้านนะครับผมเราเลือกภูมิประเทศก่อน อันนี้ก็คือภาพแรกเลยหรือเปล่างั้นเราเอาอันนี้ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้คือกำแพงบ้านนะครับที่เราสามารถ ปลูกได้ใช่หรือเปล่า อันนี้เป็นหลังคานะครับ เหมือนจะเป็นเกมสร้างบ้านที่แบบว่าออกแบบมาให้ เราจัดวางยังไงก็ได้ใช่หรือเปล่า พื้นที่มันแบบว่าเยอะแยะมากมาย ขอสำรวจก่อนนะครับ ตรงนี้คือเหมาะมาก แต่ว่า เหมือนจะสร้างไม่ได้ เพราะว่าเหมือนอะไรอะเหมือนจะไม่ให้สร้างครับแต่ตรงนี้เหมือนจะสร้างได้หรือเปล่า แต่ขึ้นยังไงเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อซูมได้นะครับ ซูมได้ อ๋อฝั่งนี้สร้างไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ <laughs> มาฝั่งนี้ครับ ฝั่งเนี้ยมันน่าจะไปได้นะ แต่มันไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะสร้างไม่ได้นะครับ ก็คือเราอาจจะต้องอยู่แถวๆนี้ อันดับที่1นั้น อันนี้คืออะไร นี่คืออะไรอ่ะ ไม่ทราบนะครับ เราทำบันไดบ้าน เฮ้ยผม ไม่เอา โครงบ้านของเราต้องมาแล้วครับ ต้องมาแล้ว เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน จะได้ไม่จมน้ำนะครับ ก็ฟิป เขาซะ ฟิปเขาซะ อะไรอ่ะ คือผมอยากต่อไปด้านหลังอ่ะ เดี๋ยวนะ มันต่อยังไงนะ อ๋อ ไปอย่างนี้ อ๋อ มันติดได้แค่นี้ครับ แบบ ห่างกันได้แค่เอื้อมมือ แต่มันคือใกล้กันอะไรอ่ะ นี่ได้ อันนี้ได้ โอเค แล้วเราก็จะวาง เขาเรียกว่า บันไดครับ บันไดอยู่ใส่นอตะกี้ยังเจออยู่เลย นี่ไง บันไดนี้เหรอ หรือว่าบันไดก่อนหน้านี้ เดี๋ยวนะครับ เอาใหม่ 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 หรือว่าบันไดนี้ดี โอ้ยอยู่คนเดียวบันไดนี้ก็ได้ แต่ว่านะครับ อ้าว แต่ว่าคือพื้นตรงเนี้ย มัน แบบว่า อุ้ย อะไรอะ มัน โอ้ย มันไม่เท่ากันนะ เราจะทำยังไงดีครับ ท่านผู้ชม เราจะต้อง อ้าว เราจะต้อง ลบ ใช่ แล้วเราก็ต้องทำใหม่ โอเค เราต้องวางบันไดก่อนนะครับ ถูกต้อง เป็นสิ่งแรกนะครับ ถ้าเราจะสร้างบันได เราต้องวางบันไดก่อน แล้วเราก็วางอันนี้ไว้ตรงนี้ คือเท่าไหร่นะ 5 นะครับ 5 ถูกต้อง หรือว่าเราจะเพิ่มไปอีกอย่าง ตอนนี้เราจะเอาไปข้างหลังให้สุด แล้วก็ต่อ คือพื้นแบบว่า แสงแดดมันแยงตามากๆเลย มันแบบ พรวดๆ อ๋อ นี่ไง แต่ละอันมันมีให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย กดมาตั้งแต่แรกก็จบแล้ว แล้วก็เราจะเพิ่มเสาเข้าไปนะครับ เสานี้ว่างแล้ว ไม่ใช่ บ้านสไตล์ไหนไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ห่างกันเท่าไหร่เนี่ย ห่าง หนึ่งสองไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้ ใช่ปะไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่เพื่อน ไปเอาอะไรมาน่ะ มีหญ้าด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ถูกต้อง ถูกต้องครับ ห่างเท่ากันละ แต่ว่าทำไปทำไมนี้ยังไม่รู้นะครับ <laughs> มีพื้นแล้วเราก็ต้องมี ผนังบ้าน ซึ่งแบบว่า เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ผนังนะครับ อันนี้คือ สิ่งนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ นี่คือน่าจะเป็นพวก ที่อยู่ข้างบนน่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร อันนี้ประตูนะครับ เฮ้ย แล้วทำไมมันมาทรงนี้หมดเลยอะ ไม่ใช่สิ ผนังบ้าน ด้านนอกเราจะให้มัน ผมว่าต้องลบละ เสาเนี้ยไม่จำเป็นครับ <laughs> ทรงที่เขามีมาให้อ่ะ เราจะทำเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้ ขยับเข้ามา เดี๋ยวนะ มันขยับมาข้างหน้า อ๋อ ข้างหน้าได้ก็ไม่เยอะมาก อันเนี้ยไม่ใช่ มันเป็นด้านข้างครับ อันเนี้ยก็ไม่ใช่ อันเนี้ย เหมือนจะไม่เหมือนกัน เอา อันเนี้ย ผมว่าอันเนี้ย แล้วเราต้องขยับมาด้านหน้านะครับ ถูกต้อง แล้วก็มีประตู ขอดูก่อนว่าแบบไหนเข้า ผมอยากได้ประตูนี้แต่ว่า ข้างในอ่ะ คือข้างในอ่ะมันจะต้อง เป็น มันจะต้องมาเวนี้ครับ ก็คือนี่ประตูหน้าบ้านไม่ใช่ นี่ประตูในบ้านนะครับ ประตูในบ้านหนึ่งแล้วก็ ประตูหน้าบ้านจะเป็นที่ไอ้เมื่อกี้ เอาไปไหนแล้ว ประตูหน้าบ้านอยู่นี่ไง นี่เอาไม่เห็นเหรอ โอเค <laughs> อันนี้ก็ลบไปลบไปลบไปโอเค ประตูหน้าบ้านของเรานะครับ ประมาณนี้ก่อน เฮ้ย เอาเรื่องต่อไปหลังคานะครับ หลังคา อ๋อข้างในนี้เป็นแบบว่า เป็นแบบนี้ได้เอาใส่เลย ส่วนด้านนอกนะครับผมเราจะ เป็นทรงนี้เลย โอ้โห บ้านแบบว่าดีไซน์ผสมผสานนะครับมีจานดาวเทียมด้วยนะ ซึ่งเราจะเอาไว้รับแสงตรงนี้นะครับเพื่อ เป็นโซลาร์เซลล์ในอนาคต นี่ ใช่เลยอันนี้คืออะไรนี่ที่กำบังฝนนะครับอุ้ย ที่กำบังฝน เอาไว้ตรงนี้เหมาะมากเดี๋ยวนะ ขอเช็คดูก่อนว่าอันไหนสวยโอเคอันนี้พอดีครับเฮ้ยมีอันนี้ด้วย เดี๋ยวนะ อุ้ยนี้สวยอยู่ แล้วเนี้ย โอเคเหมือนกัน คือเนี้ยมันเป็นสีแบบว่าเฮ้ยแต่สีมันก็ได้นะเหมาะกับ พักร้อนอะไรแบบนี้นะครับ summer เอาไปเลย หลังคากันฝนนะครับ โอเค แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าเชิง อะไรไม่รู้สักอย่างนะครับที่แบบว่าเอาไว้คั่นระหว่างชั้น1กับชั้น2อะไรประมาณนั้นก็ผมจะเอาไว้ ตรงนี้ละกัน นี่ สวยสดงดงามนะครับเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นการผสมผสานนะครับหลากหลายศิลปะวัฒนธรรมเข้าด้วยกันนะครับ แม่ หาดูยากนะครับอะไรแบบนี้เพราะปกติเขาไม่ทำกันนะครับ <laughs> ฝั่งโอเค อันนี้เป็นเตาผิงนะครับบ้านมีเตาผิงด้วยเหมือนหลังคาจะหมดแล้วนะประตูก็หมดแล้วครับต่อไปหน้าต่างครับหน้าต่างนี่เป็นจะทำเป็นอะไรอะไรอะไรอุ้ยอะไรอะหน้าต่างเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือก <coughs> เลือกดีๆนะครับในการใช้อุ๊ยแล้วอะไรอะ คือแบบว่าบ้านจะสวยไม่สวยเนี่ยดูที่หน้าต่างกับประตูได้เลยนะครับ เรามาดูก่อนว่าอันไหนมันดูเข้า จริงๆอันเนี้ยผมว่ามันเข้านะแต่ว่าสีมันเป็นแบบ สีเขียวอ่ะมันเลยแบบ ไม่ได้นะครับ คือบ้านเราเป็นสีส้มมาแล้วไงตอนเนี้ย อันเนี้ยผมว่า แอบได้อยู่เดี๋ยวผมวนกลับไปดูใหม่ก่อน อันเนี้ยมันเป็นเหมือนบ้านร้างเลยอ่ะไม่ได้ไม่ได้ <laughs> อันนี้คืออะไร อ๋อนี่ เฮ้ย เหมือนบ้านแฝดนะครับ ตอนนี้ สวยเกิน อันนี้ยังไงนะ เฮ้ย นี่ผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ เปิดมารับแขกนะครับ เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่า ผสมผสานดีไหม นี่ครับ นี่ครับผม แม่ สวยงาม แล้วก็ด้านล่างนะครับ คือไหนๆมันก็ไหนๆแล้วนะ เราก็อาจจะต้องใช้แบบนี้ไปเลยครับ ผมจะใช้ประมาณ2บานในการติดข้างล่าง โอเค เหมือนจะไม่สมมาตรกันเท่าไหร่ <laughs> ดูก่อนเช็คก่อน เดี๋ยวนะครับ 1 2 ดีนะไม่เขาไม่มีแบบว่า คิดเงินในการจัดวางของนะครับ เอาใหม่ใหม่ มันจะวางได้4อันพอดีนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตทำให้มันแบบตรง อุ้ย ตรงดีๆก่อน แต่ถ้ามันตรงดีๆอ่ะ เห็นปะ มันจะเป็น4อันที่ก็สวยเลยนะ อันนี้มันตรงนะครับ อันข้างบนตรงปะ อันข้างบนตรงนี้ไม่ตรงนะครับ มันเอียงนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ไหนอะ <laughs> อ๋ออยู่นี่ เราจะต้องขยับเขาออกมานิดนึง ใช่หรือเปล่า ใช่ครับผม โอเค แล้วก็สิ่งนี้นะครับ คือว่า อ่ะ ประมาณนี้ปะ ถูกปะ เหมือนจะใช่นะ อันนี้เหมือนจะสมมาตรกันแล้วครับ หรือเปล่า ผมดูผิดหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ ดูดิ ดูใหม่ดิ อันนี้ห่าง1นะครับ นี่ก็ห่าง1เหมือนกัน สมมาตรแล้ว สมมาตรแล้ว แต่หน้าต่างข้างล่างเนี่ยมันเยอะไป ผมก็เลยจะ นี่ เอาออก2นะครับ แล้วก็เราจะวางห่างออกไป1อย่างนี้ อย่างนี้ ถูกต้อง อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ ใช้ได้ ใช้ได้ เริ่มดูมีอะไรขึ้นมา ส่วนอันนี้คืออุปกรณ์ตกแต่งนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ แอร์เหรอ หรืออะไรอ่ะ หลังคานะครับ กันฝนสาด <laughs> เอาไว้ตรงไหนดี เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ย มันมีระเบียง เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> เอาออกอันหนึ่ง เอาออกอันหนึ่ง เรามาทำระเบียงแถวนี้ดีกว่า เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ระเบียงนะครับระเบียงมี เฮ้ย ระเบียงมีกี่แบบ อะไรอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย เสาไฟฟ้าอะไรอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยเรามีสามารถมีนี้ที่หน้าบ้านได้ด้วยเหรอ มีเขาเรียกว่า รั้วนะครับ แต่เราไม่มีทุ่งหญ้าเราไม่มีเอ้ยกั้นแบบนี้ได้นี่หว่า ใช่ไหมครับ แต่ยังนะครับ มีธงนะครับมีอะไรก็ไม่รู้อีกเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดระเบียงอันเนี้ย แม่น่าอยู่จังเลย ระเบียงอันเนี้ย ได้อยู่ กลางนะครับระเบียงอันนี้แล้วก็ ประตู เอาไปไหนแล้ว เฮ้ยแต่เนี้ยสวย สีเหลืองไปก็ยังได้อยู่ มีความแบบว่าโทนเดียวกันอยู่นะครับ <laughs> มีรางน้ำฝน แต่ว่า ติดยังไงอ่ะติดยังไงดี ไม่ได้ มัน <laughs> พื้นที่ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรครับ ผมดูอย่างอื่นก่อน เสาไฟฟ้านะครับซึ่งยาวมาจากไหนเนี่ยผมว่าไว้ตรงเนี้ยสวย หรือเปล่า คือไม่แน่ใจว่าเขาให้สร้างเป็นแบบว่า เป็นเมืองได้เลยหรือว่าแค่แบบว่าอันนี้นะครับ แค่บ้านหลังเดียวแต่ผมว่าน่าจะสร้างได้หมดแหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะเสาไฟฟ้านี้สูงไปหรือเปล่า แล้วฐานมันน่ะอ๋อนี่ไง โห สูงไปปะ ถูกปะเนี่ยไม่ถูก เดี๋ยวก่อนเอาออกก่อนนะครับ ไม่ถูกนะครับไม่ถูก นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ คือมันจะใหญ่กว่านี้ ใช่ไหม มีตู้โทรศัพท์ด้วย ผมว่ามันเริ่มไม่ใช่บ้านแล้วนะครับ <laughs> ถ้ามีอะไรมาวางไว้ข้างหน้าบ้านแบบนี้ เป็นพื้นที่ที่แบบว่า ชุมชนแล้วครับ ตกแต่งสักนิดนึง เราค่อยๆไม่เป็นไรกลายเป็นคาเฟ่ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ถ้ามันจะเป็นบ้านที่แบบว่าเป็นคาเฟ่ด้วยอะไรแบบนี้ มีตู้จดหมาย เอาไว้ ข้างหน้าไหนดี มันลอยอ่ะ แล้วเราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น ไม่ได้ แต่เป็นอันนี้เป็นอันนี้ หรือว่ามันต้องห้อยไว้หรอ เราห้อยไว้ก็ได้อะเหมือนเป็นจดหมายที่รับจดหมายของบ้านนะครับ เข้าธีมอยู่ นี่คืออะไรมันเหมือนเป็นพ็อปตกแต่งนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยข้างหลังข้างล่างเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบ ไว้ทำร้านหรืออะไรประมาณนี้นะ ผมคิดว่า อันนี้ไว้ กั้นอันนี้เหรอ สักอย่างนะครับ ไว้ก่อน เราไปดูอย่างอื่นบ้าง หน้าบ้านนะครับ ควรจะมี กระถางต้นไม้เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็น สิริมงคล แบบนี้ เอาไว้ข้างในนิดหน่อยใช่ นี่คือบ้านพักร้อนของเราหรือเปล่า คือหน้าต่างข้างบนเนี่ยผมว่าน่าจะต้องเพิ่มนิดนึงนะ นี่ เพื่อแบบว่ามันมีห้องใต้หลังคาไง ให้แสงเข้านะครับ แม่ ดีมากดีมาก <laughs> ถึงมันจะสไตล์แบบว่า ดูมั่วก็ตามนะครับ มีหิน เพิ่มหินนิดหน่อย บ้านจะได้ไม่ดูแบบว่าลอยน้ำจนเกินไปนะครับ อันนี้คืออะไร นี่คือหาสิ่งของนะครับ อันนี้น่าจะจิ้ม ก๊อปปี้ ฮะ แล้วมีอะไรอีก ไม่มีแล้วปะ เราตกแต่งอะไรได้อีกบ้างไหมครับ เฮ้ย มีนี่ปะ <laughs> มีหญ้าขึ้นบ้านปะ เอาเรื่องปะ หญ้าขึ้นบ้านเนี่ย ต้องเก่าระดับไหน โอเค ไม่เอา ไม่เอา แต่นี้ก็สวยดีนะ กระถางต้นไม้ ไม่เป็นไรครับ เอาไว้แบบนี้นะครับ เฮ้ย มีเก้าอี้ เดี๋ยวนะ เก้าอี้วางข้างหน้า เอาไว้แบบว่าสำหรับคนที่อยาก มาพักผ่อนนะครับ จริงๆเขาแบบว่าน่าจะเป็นออกแนวคาเฟ่มากกว่านะ ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรครับ แบบว่าให้เพื่อนบ้านมานั่งพูดคุยกันอะไรแบบนี้ได้อยู่ มีอะไรอีกครับ คือว่าผมว่าตกแต่งเนี่ยได้เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันจะไม่เข้าธีมของเรา มา ตอนนี้คือเราจะทำอะไรได้ต่อ นี่ครับ คือการสร้างบ้านของเรา สวยงามมาก เดี๋ยวมาดูตอนฝนตกสิ ก็ยังมีความสดใสในความฝนตกนะครับ แล้วมาดูกลางคืนกัน นี่ สวยอยู่นะ ว่าไป ก็นี่แหละ Summerhouse ของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ถ้ามีโอกาสในครั้งหน้านะครับ เราจะมาสร้างบ้านรูปแบบอื่นกันบ้าง ที่ดูอบอุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved Another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you in the